โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมในการเล่นเกมที่ชื่อว่า Five Nights at Freddy's 2 นะครับใน part แรกของเรานะฮะ ว่าแต่เปิดมามีอะไรเนี่ยมันเป็นหน้าอย่างเงี้ย อ้าวว่าไงบอนนี่ <laughs> ภาคหนึ่งเนี่ยทำเราแสบเหมือนกันนะ ฝั่งขวาป่ะ เอ้ยฝั่งซ้าย อ้าวฝั่งซ้ายเป็นชิกะนะฮะ แม่ภาคแรกนายก็ทำเราแสบเหมือนกันนะเพื่อน แม่ มีแค่นี้เองเหรอ อะไรเนี่ย มันให้เราทำอะไรอ่ะ ให้หาปริศนาเหรอ เอ้ย เสียงอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ error E R R what ให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นแค่ teaser ใช่ไหม อ๋อ ก็ว่าอยู่ <laughs> สรุปไปคือไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคครับ ก็เอาเป็นว่า <laughs> ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ต่อจากคลิปที่ผมเล่นไปในภาคหนึ่งนะฮะ ก็ได้มีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ในชุมชนนะฮะว่าอยากจะให้ผมเล่นต่อในภาค2นะฮะ ผมก็จัดให้ตามคำขอนะฮะ ซึ่ง <coughs> ภาค2นี้ผมก็ตั้งใจว่าจะเล่นแค่5คลิป5คืนเท่านั้นนะฮะ ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า Five Nights at Freddy's เนี่ยเนื้อเรื่องมันจบแค่คืนที่5นะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้พวก6เครื่องภาคแบบ6กับ7มันเป็นแบบเหมือนเนื้อเรื่องเสริมอะเหมือนพวกยังไงอะเหมือนส่วนเสริมนะครับผมก็แบบยังไงอะไม่เล่นดีกว่านะฮะ เพราะมันไม่เล่นก็ได้อะไรแบบนี้นะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเล่นแค่5คลิปพอนะสำหรับเกม Five Nights at Freddy's นะฮะ แม่ แต่อาจจะมีเล่นนอกรอบให้ดูก็ได้นะ ถ้าสมมติแบบคนขอเยอะๆนะฮะ แหมแบบถ้าสมมติยอดวิวแบบ Five Nights at Freddy's มันขึ้นเกิน100วิวเกือบทุกคลิปผมก็จะจัดให้นะฮะ แต่อันนี้มันขึ้น100วิวเฉพาะคลิปแรกไง <laughs> แหม อันนี้ก็จะเก็บไปพิจารณานะฮะ ถ้าสมมติแบบภาค2แบบขึ้น100วิวทุกคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะจัดคืนที่6คืนที่7ให้แบบงามๆเลยนะฮะ ซึ่งถามว่าผมคิดว่าผมเล่นไหวไหม คำตอบคือไม่ไหวนะฮะ <laughs> แต่ผมจะไปดูเทคนิคของฝรั่งเหมือนเดิมนะฮะ แหม มันต้องเกิดการเรียนรู้ก่อนที่จะมาเล่นนะฮะเกมนี้แต่ว่า part แรกอย่างที่บอกนะฮะ เราไม่รู้เรื่องตื้ดๆอะไรทั้งนั้นนะฮะ <laughs> เรามากันแบบงงๆ แล้วก็เล่นกันแบบงงๆไปก่อนนะฮะ มาเสี่ยงดวงกับ part แรกคืนแรกนะฮะว่าแบบผมจะไปต่อได้นานขนาดไหนนะฮะ ว่าคลิปแรกผมจะสามารถผ่าน2คืนได้ไหมหรือว่าจะผ่านแค่คืนเดียวนะฮะ โอเคก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ตีหนึ่งก็ถ้ามึงมาตั้งแต่ตีหนึ่งกูก็ <laughs> อาจจะลบเกมหนีก็ได้ <laughs> เกินมาตั้งแต่ตีหนึ่งเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นแบบคืนแรกในแบบภาคแรกนี้มันจะมาถ้าจำไม่ผิดประมาณตีสองตีสามนะฮะ พวกแบบบอนนี่มันจะเริ่มเดินเนี่ย
Certain characters move around at night. They even attempted to get into his office.
ซึ่งเกมนี้ผมเคยเห็นพี่แบงก์กาโม่เล่นผ่านๆนะฮะ คือพี่แกเล่นไปถึงคืนที่3นะฮะ ซึ่งผมดูผมก็ดูแล้วนะฮะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากแบบตืดๆเลยนะฮะ ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะผ่านไปถึงคืนที่ 5 หรือเปล่า แต่ผมจะพยายามหาทริคหาเทคนิคมาเล่นให้มันถึงแล้วกัน ก็ฝากทุกๆคนดูให้หน่อยแล้วกันนะฮะ ดูให้คนละทีสองทีก็ยังดีนะฮะ แหม ไม่ใช่หรอกนะฮะ คือ ยอดไลค์อะไรผมไม่สนเท่าไหร่ แต่ผมสนยอดวิวนิดนึงนะฮะ แหม ถ้าถึง100วิวนี่คือแบบ โอ้โห สำหรับผมนี่ถือว่าประสบความสำเร็จเลยนะฮะ แหม ถึงมันจะน้อยแต่สำหรับคนอื่นนะมันสำหรับผมมันเยอะแล้วไง แค่2คนก็เยอะแล้วสำหรับผมอะ <laughs>
And as for the rest of them, we haven't even
แต่ว่า เสียงที่เราได้ยินคือเสียงอะไรอ่ะ เนี่ยทุกคนสังเกตดีๆ มันจะมีเสียงแบบเหมือนเสียงอะไรช็อตนะ เหมือนคลื่นวิทยุมันช็อตนะ แบบจืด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 อยู่เนี่ย เสียงน่ารำคาญมากเลยนะผมบอกตรง Five Nights at Freddy's Freddy Fazbear ชื่อร้านนะฮะ
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
โอเค ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรทำนะครับ จังหวะนี้ ก็จะรออย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
There are no doors for you to close.
เอ็นหลังรอเลย <laughs> มันน่าจะยังไม่มากันนะ
Cannot. So don't worry about the playroom.
ก็อย่างที่บอกไปนะว่าส่วนใหญ่มันชอบจะหายไปไหนตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว ตีสองอีกนะยง <laughs> ไปไหน โอ้โห มองตามองกล้อง <laughs> อย่ามองตาได้ไหมอ่ะ ฉันรู้สึกใจเกเรกับนายนะ เจ้าหุ่นตัวสีฟ้า มองตาไม่กระพริบเลย กระพริบให้บ้างก็ดีนะเพื่อน <laughs> จะได้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ แม่เล่นตาไม่กระพริบเลย ดูมันทำนะฮะ จ้องตาเขม็งแบบตาไม่กระพริบเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาที่นายสบายใจเพื่อน เอาที่นายสบายใจ โอเคนะครับ จังหวะนี้ผมก็ <laughs> ไม่มีอะไรจะทำละ รอต่อไป เพิ่งตีสาม ยังถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ โอ้โห มาตรงกลางแบบนี้เลยเหรอ ผมมันเป็นไก่หรือเป็ดอะไอตัวเนี้ยผมไม่รู้อะ <laughs> เป็นไก่หรือเป็ดกันแน่นะ น่าจะเป็นเป็ดหรือเปล่า แต่ภาคแรกน่าจะเป็นไก่นะผมว่า แต่ภาคนี้ ยอมรับเลยว่าหุ่นแกดีมากนะครับผม โห <laughs> รีบมาช่องลมเหลือเกิน ประเด็นคือตาดำแบบตาเหลือกมาเลยนะฮะ นี่นายอยากจะแดก เอ้ย <laughs> นี่เธออยากจะกินฉันให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย แอคเสียงนิดนึง ถามว่าเจ็บคอไหม โคตรเจ็บเลยครับ <laughs> แล้วทำไปทำไม ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้คลิปเราก็ผ่านไป 5 นาทีจะถึง 6 นาทีแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงตี 5สักทีนะครับ รู้สึกว่าเกมนี้มันจะยืดเยื้อแล้วก็ยาวนะฮะ แต่จากที่ผมแบบเคยดูพี่แบงค์กับฝรั่งเขาเล่นมาผ่านๆนะฮะ ผมรู้สึกว่าภาค2เป็นภาคที่เล่นยากจะเกือบที่สุดเลยนะ ที่แบบสังเกตมา เพราะว่าแบบ โอ้โห ใกล้ระดับ <laughs> 720p ไปนะเมื่อกี้ มาขันให้เต็ม แล้วก็ใส่หน้ากาก นายโผล่มาอย่ามองตาได้ไหมถ้านายไม่มีใจโอเคเข้าไปแล้วนะฮะ แม่มอง เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง แหมใครทันเพลงนี้แปลว่า <laughs> คุณไม่เด็กแล้วนะแหมตอนเด็กพ่อใครเคยเปิดบ้าง กับ Welcome to the Judge เนี่ยใครเคยเปิดบ้างตอนเด็กพ่อใครเคยเปิดบ้าง <laughs> คงไม่มีใช่ไหมแหมสงสัยผมคงจะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้แก่นะผมยังวัยรุ่นอยู่นะ17นี่ยังวัยรุ่นอยู่หรือเปล่านะ <laughs> มีการอวดอายุนะฮะแหมผมก็จะ17ใน ไม่บอกแล้วกันวันเกิดผมเอาไปว่าเดือนกรกฎานะผมก็17นะครับ แหมไม่บอกวันเกิดแล้วกัน นี่โอเคนะฮะ ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้เกือบหลุดพูดวันเกิดไปเองแล้วสิ <laughs> ผมบอกเดือนนะกัน แต่ก็ไม่รู้นะว่าพวกคุณจะรู้ไปทำไมนะฮะ <laughs> แหม เฮ้ยเขา <laughs> ฉันได้ยินเสียงนายในท่อแอร์นะเพื่อนขันให้เต็มเลยแล้วใส่หน้ากากนะฮะ อันนี้เป็นยังไงอ่ะผมก็ยังไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> ยังไงอ่ะเทคนิคไหนเดียวพอทำได้ก็ทำไปก่อนนะฮะผมคิดว่าการใส่หน้ากากน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยนะฮะ ซึ่งมันก็น่าจะปลอดภัยจริงๆคืนแรกใส่หน้ากากอย่างเดียวก็ได้เอามั้งแล้วก็ขันลานไขลาน แค่นี้ก็น่าจะพอมั้งคืนแรกเนี่ย ดูมันไม่น่าจะยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนั้นนะฮะ มันไม่ใช่งานพระการงานหินนะฮะ โอเคทุกอย่างยังควบคุมได้พวกนายทุกคนยังสามารถ <laughs> control ได้ใช่ไหม จะว่าไปแล้วช่วงนี้ก็มีดราม่าเยอะเหมือนกันนะครับผมเข้าไปดูในกลุ่มคอมพิวเตอร์นะฮะมีคนซื้อการ์ดจอมาในราคา 70,000 แล้วแบบ yes 60,000 คือเขาซื้อมา 70,000 แล้วการ์ดเสียแล้วเขาไปส่งเคลมเขาจะยังไงอะเรียกคืนเงินคืนนะฮะปรากฏว่าร้านจะคืนได้ 30,000 กว่าเองนะฮะไม่คืนตามจำนวนเต็มนะฮะ โอ้โหผมนี่อึ้งไปเลยยง ถ้า <laughs> เป็นผมผมก็อึ้งเหมือนกันนะ <laughs> ซื้อ 70,000 แต่พอของเสีย <laughs> แหมตามประกันนี่คือบอกว่าจะคืนให้แบบตามอายุการใช้งานแบบยังไงอะตามแบบสภาพความเสื่อมใช่ไหมคืนให้ 30,000 กว่าโอ้โหซื้อ 70,000 อย่างน้อยคืนให้สัก 50,000 60,000 อันนี้ยังพอแบบได้นะผมว่าเนี่ย แหมไม่รู้ใครทันหรือเปล่านะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดในกลุ่มคอมอะ ซึ่งผมก็ได้ข้อมูลมาเล็กๆน้อยๆนะฮะก็เอามาพูดไม่ให้คลิปมันเงียบเฉยๆนะครับ ในคืนที่2ยังได้อยู่นะครับ ก็ชิวๆไปถ้าสมมุติมันง่ายเหมือนคืนแรกอะนะ <laughs> แต่ว่ามันจะไม่มีอะไรง่ายๆเหมือนกับรอบแรกนะฮะ มันจะไม่มีอะไรง่ายเหมือนรอบแรกเสมอนะครับ มา ถ้ามันมีอะไรง่ายเหมือนรอบแรกก็แปลว่าอันนั้นมันก็ง่ายอยู่แล้วนะฮะ ไม่รู้นะผมจะรอดไปถึงเท่าไหร่นะแต่ว่าผมจะพยายามทำให้ถึงที่สุดนะฮะ
See the pirate?
ผมว่ายังไม่ต้องเปิดอะไรมาก
Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy.
ไอคนโทรศัพท์ มันเริ่มพูดถึงฟ็อกซี่แล้วนะ
Hey, listen.
ฮะ
That one was always a bit twitchy.
จากห้อง private
I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
คุณต้องระวังเป็น พิเศษ ได้ ฉันจะจัด ให้เพื่อน
If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
จะ ว่าไปแล้วฟัง ไอ้คนนี้พูดเขาก็บอก ทริคดีเหมือนกันนะ
Those older models would always get disoriented with bright lights.
ถ้าเป็นตอนผมแบบ
It would cause a system restart or something.
ยังไงอะถ้าผมได้เล่นตอนเด็กผมคงจะกดข้ามเขาไม่ฟัง แน่นอน เนี่ยแล้วก็จะ
Come to think of it, why did I try that
ไปบ่นตอนหลังว่าเกมแม่งเล่นยาก
or something undesirable might be?
<laughs>
It might hold him in place for a few seconds.
ตอนนี้ทุกห้องก็
That will carry over to
ยังปกติดีนะฮะ
models too.
สถานการณ์ปกติ ดียังไม่มีเหตุการณ์อะไร
One more thing.
เกิดขึ้น
Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
ก็ยังได้อยู่นะครับ
It's always thinking, like it really
โอเคยังได้อยู่
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
ก็ยัง ไม่มีเหตุการณ์แบบผิดปกติเกิดขึ้นนะฮะ
Anyway, I better work in front of work.
ขอย้ำ ว่านะช่วงเวลานี้ไม่ผิดปกติจริงๆเสียงสูงนะ
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
<laughs> ไม่ผิดปกติเลย เสียงสูงด้วย โอเคไขวานต่อ อย่าเพิ่งมานะเพื่อน <laughs> โอเคได้อยู่ผมว่า ผมยังยื้อเกมไปได้อีกนานเลยนะฮะ โอเค พวกนายยังไม่มานะโอ้ยมาแล้วตัวหนึ่ง หุ่นดีเหมือนกันนะตัวเธอ มันเป็นเป็ดใช่ไหมอ่ะดูจากหงอนด้านบนมันแล้วอ่ะมันไม่น่าใช่ไก่นะผมดูว่าเนี่ย ไก่มันไม่น่าใช่ตัวแบบนี้นะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาจะสร้างเป็นเป็ดหรือไก่แต่เอาที่แน่ๆผมว่ามัน เป็ดไหมอ่ะผมเดาว่าเป็นเป็ดแล้วกัน แม่หมุน music box กันต่อไปเอ้ยฉันได้ยินเสียงนายนะเพื่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะเราคุยกันได้โอ้โห มาเป็นเซต combo แบบ Happy Meal มีตัวอะไรบ้างเนี่ย Mangle Foxy ไม่แสบตาบ้างเหรอ <laughs> ฉันเปิดแฟลชไว้อัดนายตั้งนานนั้นนายไม่คิดจะหนีหน่อยวะ แม่ตะโกนร้องหน่อยก็ได้นะ <laughs> ให้รู้ว่าไฟฉายมันมี damage รู้สึกว่าไฟฉายจะ โอเคไฟฉายไล่ผี เยี่ยมเยี่ยม โอเคเดี๋ยวผมก็จะขันกันต่อไปนะฮะ มา โอเคยังไม่มีตัวไหนมาอู้หูชัดยิ่งกว่า Full HD ก็คือ 2K แหมเล่นไปเรื่อยนะฮะจังหวะนี้ ยังไงอะ ยังไงเอ่ย ผมเริ่มอุ้ยอุ้ย ตกใจ โอ้ยไอ้บ้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะต่อคืนที่2ในคลิปต่อไปแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่นต่อเลยแต่ขอตัดไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะแม่ <laughs>